มวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นโครงการที่เราร่วมมือกับทางมูลนิธิเมาไม่ขับ บริษัทวิริยะประกันภัยนะครับจส.100 สวพ91นะครับแล้วก็ทาง ซึ่ง เราก็คาดหวังนะครับว่าพี่น้องสื่อมวลชนจะพยายามเผยแพร่โครงการนี้นะครับ เพื่อทำให้การบังคับใช้กฎหมายการจราจรเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าประชาชนทุกคนนะครับ ทำหน้าที่เป็นอาสาตาจราจรนะครับ โดยการถ่ายภาพหรือมีคลิปกล้องหน้ารถอะไรก็ตามนะครับ ซึ่ง ก็จะคิดว่าโครงการนี้จะได้รับความร่วมมือจากประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วเนี่ยสำนักงานแห่งชาติได้ มีการ ร่วมมือแล้วก็มาแถลงแล้วก็มีการมอบรางวัลตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็เป็นการ มอบรางวัลของทั้ง2เดือนนะครับ เดือน มกราและกุมภานะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ทางวิริยะประกันภัยก็ได้กรุณาสนับสนุน เฉพาะช่วง 7 วันนี้7คลิป 70,000 นะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนเสริมนะครับ แต่ว่าโครงการหลักนะครับ ก็จะเป็นโครงการอาสาจราจรทุกเดือนนะครับ เดือนละ 50,000 บาทนะครับ ในอนาคตนะครับ เรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้รับทราบจากวันที่ 4 มีนานะครับ ท่านผบ.ตร.นะครับมูลนิธิเมาไม่ขับ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่คุณหมอกระต่ายนะครับ ได้เข้าไปพบ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เพื่อหารือมาตรการสร้างจิตสำนึก ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งท่านนายกได้ให้ความสำคัญกับความร่วมมือ นะครับ ท่านก็ได้ให้ในนโยบายนะครับว่า เรื่องการติดกล้องรถยนต์เนี่ยเพื่อคอยบันทึกเหตุการณ์ต่างๆและใช้เป็นหลักฐานหากเกิดอุบัติเหตุนะครับ ประชาชนมีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสต่างๆ ก็จะเป็นทำให้มีเกราะป้องกันนะครับ สร้างความ รับผิดชอบร่วมกัน แล้วก็สร้างความปลอดภัยถนนมากขึ้นนะครับ ท่านก็ให้คำแนะนำว่า อาจจะมีการ ไปหาแหล่งเพิ่มรางวัลให้มากขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้กระตุ้นให้ประชาชนได้มีความสนใจในโครงการนี้นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นการ ขอบคุณนะครับ ท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ วันนี้ที่ท่านได้มา รับมอบของเดือนมกราคมกุมภานะครับ ในส่วนนี้ก็คงฝากให้ ผู้อุปการะคุณนะครับ ขอให้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญแต่ละ
รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วม ประชุมครั้งนี้และท่านสื่อมวลชน และผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ดิฉันคิดว่ารางวัลเนี่ยท่านดิฉันในส่วนตัวนะคิดว่ามันไม่ได้มากนะคะแต่การที่ท่านเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ดี ดิฉันว่าท่านน่าจะภูมิใจตรงนี้มากกว่านะคะว่า เงินไม่ได้มีส่วนสำคัญแต่เรามาร่วมกันรักษาสังคมที่ดีการขับรถที่ดีรักษาวินัยจราจรนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยให้กับคนที่เขาทำผิดกฎจราจร ได้อยู่บนถนนร่วมกับเรานะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้เนี่ยท่านจะร่วมกันเผยแพร่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ทราบต่อไปนะคะเราจะมาอยู่ในสังคมที่ดีร่วมกันนะคะขอขอบคุณค่ะ
สรก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่สามารถที่จะส่งได้ไม่ว่าจะเป็น แพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ JS 100 Radio หรือว่า Twitter หรือว่า TikTok นะคะสามารถส่งได้ YouTube ก็มีนะคะสามารถส่งได้หมดเลยก็ อยากให้หลายๆคนได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายๆเป็นชีวิตประจำวันดีกว่าค่ะถ้าเจออะไรที่มันผิดปกติก็ส่งได้เลยนะคะสำหรับช่องทางของเราสวพเชิญ
สำหรับช่องทางการส่งข้อมูลมาทางสวพ91นะคะ ก็จะมีทาง Facebook Twitter แล้วก็ทาง อีเมลนะคะ ซึ่ง Facebook Twitter IG ต่างๆ ก็จะเป็นชื่อเดียวกันก็คือ FM 91 Traffic Pro นะคะ ฝากทุกๆท่านเวลาที่ส่งมาก็อยากจะให้เพิ่มเติมในส่วนของเวลาที่เราถ่ายคลิปนะคะ อาจจะยาวหน่อย เพราะว่าจะได้ดูที่มาที่ไปของการส่งคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ผ่านมาเราจะเห็นคลิปของการกระทำความผิดค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือ ความมีน้ำใจของคนบนท้องถนนก็เราก็จะพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันก็คือทำความดีบนท้องถนนนะคะก็สามารถที่จะส่งมาได้ในทางทุกช่องทางของสวพ91ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและท่านผู้ได้รับรางวัลทุกท่านนะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับ ผู้ที่เข้าร่วมแถลงข่าวร่วมกับ ท่านรองผู้บัญชาการนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลไม่ใช่ทุกท่านที่ส่งคลิปเข้ามาจะได้รับรางวัลนะครับในแต่ละเดือนจะมีคลิปเป็นร้อยๆเป็นพันคลิปเราจะคัดเลือกแค่10คลิปเท่านั้น ที่ดีที่สุดที่บอกให้เห็นเหตุการณ์และก็ดีที่สุดสามารถจะบอกทะเบียน บอกรถบอกอะไรได้เนี่ยเราใช้เป็นเกณฑ์นะครับในการให้รางวัลและเราจะส่งคลิปเหล่านี้ให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตามไปดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิด ตามที่ท่านรองได้กล่าวนะครับท่านนายกเห็นด้วยกับโครงการนี้เป็นอย่างยิ่ง ท่านได้สั่งให้มีการติดกล้องหน้ารถในรถใหม่ทุกคันต่อไปนี้จะมีเรื่องของการติดกล้องมาเลยเราไม่ต้องมาซื้อกล้องติดเอง ส่วนทุกท่านที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้รับรางวัลอีกทุกเดือนนะครับ เพียงแต่ว่าท่าน ช่วยกันส่งนิดหนึ่งแล้วบอกเพื่อนๆนะครับว่า งานนี้ไม่ใช่ fake news นะครับเป็นการจ่ายจริงนะครับ หลายท่านครับบอกว่า ส่งจริงจ่ายจริงแต่ว่าไม่ได้ทุกท่านนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงเพราะท่านคิดว่าส่งปุ๊บจะได้ส่วนแบ่งอันนี้ไม่ใช่ส่วนแบ่งนะเป็นรางวัลเลย รางวัลเดือนหนึ่ง10 รางวัลครับรางวัลที่1 20,000รางวัลที่2 10,000รางวัลที่3 6,000แล้วก็รางวัลชมเชย7 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาทซึ่งต้องกราบขอบพระคุณทางบริษัทวิริยะประกันภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้และท่านนายกบอกว่า ถ้าประชาชนไม่มาร่วมมือกันนะครับเราจะไม่มีเกราะป้องกันเลยเพราะตำรวจมีจำนวนจำกัดครับ เป็นความจำกัดของทั้งงบประมาณและของบุคลากรแต่ประชาชนทุกคนอยู่บนท้องถนนอยู่แล้ว เป็นล้านล้านคนนะ แล้วทุกท่านเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะทำไม่ได้แต่ตอนนี้ทุกท่านมีเครื่องมือแล้วครับมือถืออันเดียวสามารถที่จะส่งคน พูดง่ายๆให้ออกจากงานได้เลยครับอันนี้เป็นการ social sanction ที่แรงที่สุดเลยนะครับแล้วก็ส่งไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปรับเนี่ยบางคนเขาไม่สนใจแล้วครับปรับ 5,000 ปรับ 10,000 ปรับได้ แต่ถ้าบางคนเนี่ย นะครับขึ้นไปบนโซเชียลแล้วมีคนรู้จักอันนี้เขาจะโดนปรับแบบ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนครับอันนี้เราหวังอย่างยิ่งครับว่าจะทำให้สังคมไทยดีขึ้น ขอให้ทุกคนนะครับท่านนายกบอกว่าให้ทุกคนเป็นหูเป็นตาบนท้องถนน ถ้าทุกคนเป็นหูเป็นตาส่งข้อมูลมานะครับผมเชื่อว่าในอนาคต คนที่โดนจับตาอยู่จะไม่กล้าทำผิดอีกต่อไป เพราะว่าเขาไม่ได้แค่โดนเจ้าหน้าที่ ดำเนินการนะครับแต่เขาโดนสังคมพูดง่ายๆครับไม่เอาด้วยเราทุกคนต้องไม่ปล่อยให้คนที่ทำผิดบนท้องถนนลอยนวลนะครับ เราทุกคนต้องไม่ปล่อยให้คนที่ทำผิดบนท้องถนนลอยนวลความผิดเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่ได้จัดการ มันจะกลายเป็นหายนะต่อไปในอนาคตครับขอบพระคุณครับท่านรองครับ
รองผบ.ตร.ครับผู้ช่วยผบ.ตร.ครับภาคีเครือข่ายแล้วก็ ท่านประชาชนพี่น้องประชาชนครับที่ส่งคลิปเข้ามาที่จะได้รับรางวัลนะพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ในสจรตรนะครับได้มีโครงการนี้ดังที่ท่านประธานท่านรองผบ.ชี้แจงแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเป็นการรวมคลิป2 เดือนนะครับเดือนมกราและกุมภานะครับอย่างที่ท่านนายแพทย์แท้จริงชี้แจงนะครับคลิปเข้ามาจำนวนมาก นะครับงั้นคณะกรรมการในส่วนของ ท่านนายแพทย์แท้จริงนั้นมีความยากลำบากในการคัดออกมานะฮะ ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงนะครับพลังมือถือพลังคลิปหน้ารถของท่าน นะครับมันมี Impact มันมีผล นะในด้านจิตวิทยาอย่างสูงนะผมจะบอกว่า คลิปของท่านนั้นมีความตื่นเต้นมากกว่าสงคราม รัสเซียยูเครนซะด้วยซ้ำนะครับเพราะสามารถที่เอาไประแวดระวังนะเพราะเหตุการณ์มันจะถึงท่านถึงบุคคลที่ท่านรับฟังอยู่จากสื่อมวลชน นะครับเอาเลยเราไปชมนะว่าคลิปต่างๆที่ทางมูลนิธิเมาไม่ขับนั้นได้คัดเลือกมานั้นมีอะไรนะครับเชิญครับเชิญดูเลยครับ